สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook หลังจากไม่ได้อัปเดตไปนาน ตรงนี้ก็ เพิ่งได้ลงจะมาอัปเดตสะพาน ให้ดูว่าใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้าง เนี่ยประมาณใกล้จะเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ นี่คือเทพื้น นะฮะ เทพื้น เทท็อปปิ้งอะไรให้สูงจากแต่เก่า อันนี้เป็นยางตอนนี้กำลังน้ำแรงมาก ก็เลยสูบน้ำนี้ใส่ก่อน เพื่อจะให้ยางมันพองตัวขึ้น เนื่องด้วยอาคารควบคุมยังไม่เสร็จนะฮะ ชม พาชม ตอนนี้กำลังติดตั้งราวกันตก นะฮะ เสียวๆหน่อยนะ สูงอยู่นะ ติดตั้งราวกันตกอยู่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ยังคลีนนิ่งยังไม่เสร็จนะ น้ำยังไม่มา น้ำปีนี้แรงนะฮะ ราวกันตก อันนี้ราวก็ตกสะพานตรงนี้ ก็ติดตั้ง กำลังติดตั้งฮะ สะพานนี้กว้าง 2 เมตร ติดตั้งเสร็จสรรพก็จะเหลือแค่ประมาณ เมตร 80 เหลือเมตร 80 เนื่องด้วยว่า แป๊บอีก 6 นิ้ว ก็แป๊บ 6 เซนโทษทีนะฮะ ก็ติดตั้ง เนี่ยเร่งอาคารควบคุมอยู่ จะเทพรุ่งนี้ นะ ประมาณนี้ฮะ ติดตั้งไว้เยอะหน่อย ไม่ได้ยก ไม่ได้ใช้ เรียงหินก็เรียงไปใช้คนสองสามคน นี่ครับ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้ฮะ ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้เปิดด้านหน้านะ แต่ด้านหลังเปิดไปแล้ว หน้ายังไม่ได้เปิด ประมาณนี้ฮะ สะพานบันไดก็ทำอยู่ มีบันไดขึ้นสองข้าง บันได ยางกำลังพอง ก็ยังมีประมาณนี้นะ งานไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ